สอนหาดาบ popcat นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนหาดาบ popcat นะ เออ เป็นแบบนี้เลย ก็ เฮ้ยอะอะอะ อะ ก็คือ เดี๋ยวผมจะมาโชว์ skill ของมันก่อนนะ อ่ะ skill แรกก็จะเป็นประมาณนี้ skill ที่สองก็จะเป็นประมาณนี้ นะทุกคน อ่า ก็คือ ทุกคนนะฮะ ให้มาตรงนี้นะ มาที่ popcat แล้วทุกคนก็กดให้ให้ครบนะครับ หนึ่งหมื่นรอบ แบบนี้เลย อ่ะ นี่ผมจะกดให้ดูก่อนนะ นี่ อ่ะ แล้วพอกดครบแล้วนะฮะ ให้มาที่เกาะ พี วี พี ย้ำนะครับ กดครบหนึ่งหมื่นครั้งนะครับ อ่ะ สมมุติว่ากดครบแล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับ ให้ให้เพื่อนๆมาที่เกาะ พี วี พี นะ ใช่ มาที่เกาะ พี วี พี เลยนะครับทุกคน นี่ครับ รูปร่างเกาะจะก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งให้เพื่อนๆมาตรงนี้ครับ นี่นะ อ่า มาตรงนี้ แล้วก็ เฮ้ย ให้คุยกับคนนี้ ให้คุยกับตัวนี้โอไฮโอ popcat นี่ นี่พอเขาจะบอกว่าเห็นไหมหนึ่งหมื่นป๊อป ก็คือกดครบหนึ่งหมื่นครั้ง แล้วก็มาตรงนี้ได้เลย นะ ซึ่งก็รูปร่างดาบก็จะเป็นประมาณนี้นะคน อืม ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ อาจจะสั้นนิดนึงนะ แต่ผมก็ทำสอนแล้ว ก็มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก อ่ะจะขอจบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย เย่